ถูกใจฟังเพลิน Podcast ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจการทำช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการฟังเพลิน Podcast วันนี้อยู่กับไม้นะคะ
และผมเป็นครับ วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลาไปในยุคที่มือถือยังเป็นของหายาก อินเทอร์เน็ตยังต่อผ่านสายโทรศัพท์ ใช่ครับ เราจะคุยกันเรื่องชีวิตวัยรุ่นไทยยุค 90 ที่ไม่ได้มีแค่สเก็ตบอร์ดกับทรงผมหน้าม้านะครับ
จริงค่ะพี่เบน เจเนอเรชันนี้มีเสน่ห์เฉพาะตัวมาก แล้วก็มีหลายเรื่องที่คนรุ่นหลังอาจจะไม่รู้เลย อย่างเรื่องแฟชั่น การสื่อสาร หรือแม้แต่การจีบกันตอนนั้นก็อีกแบบเลย
ถ้าพูดถึงวัยรุ่นยุค 90 ภาพที่หลายคนอาจจะนึกถึงก่อนเลยคือ เด็กผู้ชายผมยาวแสกกลาง ใส่เสื้อเชิ้ตลายสกอตทับเสื้อยืด กางเกงยีนขาเดฟ และใส่รองเท้าคอนเวิร์ส
หรือไม่ก็เด็กผู้หญิงที่ไว้ผมหน้าม้าเต่อติดโบผ้าไหม ผ้ากำมะหยี่สีแดงๆสะพายกระเป๋าสานของซินดี้เกิร์ลจำได้ไหม
จำได้สิ แล้วก็ต้องมีไดอารี่ปกนุ่ม เขียนกลอนจี๊ดๆกับเพลงของพี่ใหม่เจริญปุระ หรือนิโคลเทริโอ เป็นเพื่อนปลอบใจเวลาผิดหวังในความรัก
<laughs> จริง แล้วขอบอกว่ามือถือไม่ใช่ของทุกคน การสื่อสารตอนนั้นเน้นเพจเจอร์ แล้วก็โทรศัพท์บ้าน ที่ถ้าใครโทรมาหลัง3 ทุ่มจะโดนแม่ด่าแน่นอน พูดถึงความรักวัยรุ่นยุค 90 เนี่ย พี่เบนเคยเขียนจดหมายรักไหม
โอ้ย เขียนสิ แล้วต้องพับเป็นรูปสามเหลี่ยม โยนจากหน้าห้องเรียนไปหลังห้อง พลาดนิดเดียวตกตรงที่เท้าครูพอดีเลยนะ <laughs>
หรืออย่างการอัดเพลงใส่เทป แล้วเขียนข้อความแปะหน้าปกให้คนที่แอบชอบ มันมีความหมายมาก เพราะต้องใช้เวลานั่งรอฟังเพลง เปิดอัดทีละเพลง ไม่เหมือนสมัยนี้ กดแชร์ Spotify จบเลย
ใช่ แล้วจังหวะการโทรหาแฟนหรือคนที่ชอบตอนนั้น ต้องวางแผนเลย เพราะบางบ้านมีโทรศัพท์บ้านแค่เครื่องเดียว แล้วเสียงมันดังก้องทั้งบ้าน ความเป็นส่วนตัวคือเป็นศูนย์เลย คุยกับสาวรู้กันทั้งบ้านเลย
<laughs> มันก็เลยทำให้การได้เจอหน้ากันสำคัญมาก เช่นงานโรงเรียน ห้างดังๆ อย่างสยามสแควร์ หรือสวนจตุจักร กลายเป็นสถานที่จีบกันโดยธรรมชาติ
พูดถึง pop culture ยุคนั้นต้องยกให้การ์ตูนญี่ปุ่นกับเพลง RS Grammy เลยนะ
ใช่ เด็กผู้หญิงจะติดเซเลอร์มูน Boys Over Flowers ส่วนเด็กผู้ชายก็ติด Slam Dunk Dragon Ball แล้วก็ต้องซื้อโปสเตอร์การ์ดสะสมจากแผงหน้าร้านหนังสือ
แล้วก็ต้องพูดถึงเกมตลับเกมกดกับแฟมิคอมนะ โอ้ย เด็กผู้ชายใครมีเกมบอยสีเหลืองนี่คือฮีโร่ของห้องเลย
หรืออย่างของสะสมแบบแฟ้มใส กล่องดินสอเหล็ก ลาย Little Twin Stars My Melody ดินสอกด Pentel Graph 1,500มันคือสมบัติเลยนะตอนนั้น แต่ที่สำคัญมากคือยุคนั้นไม่มีโซเชียลมีเดีย ทุกอย่างต้องเจอหน้ากันจริง ๆ หรือไม่ก็เขียนจดหมาย หรือไม่ก็ต้องโทรหากันผ่านตู้โทรศัพท์สาธารณะหยอดเหรียญ
ใช่ การสร้างความสัมพันธ์มันต้องใช้เวลาและความตั้งใจ เพราะไม่มีฟีเจอร์ Read หรือออนไลน์มาให้คิดมาก
มันเลยทำให้หลายความสัมพันธ์ในยุคนั้น โตช้าแต่ลึก ซึ่งเป็นอะไรที่น่ารักมาก
แล้วสมัยนั้นก็มีพื้นที่ให้เบื่อเยอะด้วยนะ ไม่มีTikTok ไถทุกนาที เด็กยุคนั้นเลยมีเวลาวาดรูป แต่งเพลง เขียนกลอน อ่านหนังสือ เยอะกว่าที่คิด
พอฟังแบบนี้แล้ว วัยรุ่นยุค 90 ไม่ได้ด้อยกว่ายุคนี้เลยนะ มีความคิดสร้างสรรค์ รู้จักความพยายาม และเข้าใจความอดทน
จริง แล้วก็สอนให้เราเห็นว่า ความเรียบง่ายไม่ได้แปลว่าน่าเบื่อ แต่เป็นช่วงเวลาที่เราสร้างคุณค่าจากสิ่งเล็กๆ ได้มากมาย
บางทีการเติบโตในยุคที่ไม่มีอะไรพร้อมทุกอย่างทำให้เราแกร่งขึ้นโดยไม่รู้ตัว
ใช่ครับ และนี่แหละคือสิ่งที่วัยรุ่นยุคใหม่ก็อาจจะเอามาใช้ได้ ไม่ใช่แค่ย้อนอดีต แต่เพื่อเข้าใจตัวเองในปัจจุบันให้ชัดเจนขึ้น
ขอบคุณที่ฟังเราจนจบตอนนะคะ ใครที่มีความทรงจำยุค 90 ก็อย่าลืมแชร์ในคอมเมนต์ หรือถ้าอยากให้เราพูดถึงยุคไหนอีกก็บอกได้เลย
และอย่าลืมกด subscribe ช่องของเราฟังเพลิน Podcast แล้วเจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ